ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมา ลบแอปพลิเคชันของทุกคนครับออกจากคอมพิวเตอร์ของคุณ ทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเรา เข้าไปที่ Search นะครับ และพิมพ์คำว่า Control Panel พิมพ์ตามผมเลยนะครับ T A N E L นี่ครับมันจะขึ้น เป็นไอคอนอย่างนี้นะครับผม คนคลิกเข้าไปครับ พอเข้ามาแล้วมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผม หรือถ้าใครเป็นหน้าตาอย่างนี้ ให้กดตรง มุมบนขวานะครับ กดมาเลือกที่ small icon นะครับ ทุกคนจะเห็นมันย่อยๆๆๆลงมาเยอะๆนะครับ แล้วให้ทุกคนหาคำว่า โปรแกรม and feature นะครับ แล้วคลิกเข้าไปหนึ่งทีครับ ทุกคนจะเห็นแอป ที่ทุกคนเคยติดตั้งมาครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีเยอะแยะไปหมด ส่วนแอปตัวไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้เราสามารถ ยกเลิกการติด ตั้งได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหาสักตัวนึงเพื่อลบ ผมไม่ค่อยได้ใช้ ผมได้แล้ว ทีนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ให้ทุกคนคลิกขวาเลยครับ แล้วจะเจอคำว่า uninstall นะครับผม แล้วให้ทุกคนกดไปหนึ่งที แล้วกด มันจะถามว่าคุณ ยืนยันที่จะลบแอปนี้ไหม กด yes ไปเลยครับ ก็รอมันโหลดเสร็จครับ การลบแอปนี้จะทำได้ทีละ1แอปนะครับไม่สามารถทำพร้อมกันได้ครับ จนดาวน์โหลดเสร็จครับแอปนี้ก็จะหายไปจาก หน้าจอของคุณหรือการ ใช้งานของคุณจะไม่เจอแอปนี้อีกแล้วครับ ถ้าแอปมีไฟล์ใหญ่หน่อยก็จะนานหน่อยนะครับผม